ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขลาวนะคะลาวพัฒนากับฮานอยของพ่อลีนะคะทั้งต่ำเอ่อทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะ ในคลิปเดียวกันนะคะ วันที่เก้าเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะพอลี่หายมาแล้วทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะ จะเป็นตัวใดหมู่บ้านนี่ฮานอยก็แตกสามหนึ่งนะคะนะคะสำหรับมื้อนี้หายมาแล้วทั้งสองอย่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อลีนะคะลาวพัฒนางวดวันที่เก้ากับฮานอย งวดวันที่เก้าคือกันนะคะ ทั้งสองน้อยสามน้อยนะคะ เป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อลีสวัสดีค่ะ พ่อ
ครับ
นนทิยาโทรมารบกวนบ่ตัดผมอยู่บ่
บอครับนั่นนั่น เฮ็ดปากกาอยู่
อ๋อ
มือ
เอ่อมื้อนี้ว่าจะโทรมาตามลาวพัฒนาวันที่เก้ากับฮานอยวันที่เก้า
อ๋อไปเลยครับ
มื้อคืนนี่ก็เข้าอยู่เนาะฮานอยเข้าสามหนึ่ง
ครับไอ เอาห้าน้อยก็เล่นบ่ครับ
เอาทั้งลาวเอาทั้งฮานอย <laughs> ลงในคลิปเดียวกันบางคนหนูก็ลงให้อยู่หมู่บ้านลาวแต่ว่าเพิ่นบ่เห็น
ครับ อ๋อเล่าก่อนนะ
ค่ะลาวก่อนค่ะ
เล่านี่ได้เห็นสามตัวบนนี้ได้หกสามสาม
หกสามสามลาวพัฒนา
สามตัวล่างได้แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
ครับจับเป็นคู่ก็ได้สาม ครับสามบนครับ
หกสามแล้วก็สามสาม
ครับ ทางล่างก็คือแปดห้าห้าสอง
แปดห้ากับห้าสอง
ครับเล่าครับหน้าเลยครับไป
มีมีมีสี่คู่คือเก่ากันบ่ค่ะพ่อมีหกสามแล้วก็แปดห้าแล้วก็ห้าสองนี่เป็นลาวพัฒนา
ครับ
หกสามสามสาม
มันห้าน้อย
ห้าน้อย ห้าน้อยมีตัวใดแน่ค่ะ
ห้าน้อยมี ครับ
ฮะ
หกสามเก้า
มีหกสามเก้า
แล้วก็ศูนย์เจ็ดแปด
มีศูนย์เจ็ดแปด
ครับ แยกแล้วข้างบนจะได้หกสาม ตัวสามเก้า
หกสามสามเก้า
ข้างล่างจะได้ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดแปด
นี่เลขละตัวหนึ่งอยู่
คะ
ตัวเลขระว่างตัวหนึ่งครับคือศูนย์ครับ
ศูนย์
เลขระวังตัวหนึ่งศูนย์หก
ศูนย์หก
มันหมด
เดี๋ยวนะคะ มีหาคู่
ครับ
อธิบายทีละอย่าง
เพราะว่าจับเวลามันผิดไหมผิดหน้าผิดหลังมันมักออกคู่นี้อยู่
ค่ะ ห้าเอ่อลาวพัฒนางวดวันที่เก้าเดือนสิบสองพศหกสิบเจ็ดหรืองวดวันที่เก้าเดือนธันวาพศหกสิบเจ็ด เลขสามตัวมีหกสามสาม แปดห้าสองตัดสองตัวหกสามกับสามสามกับแปดห้ากับห้าสองคือลาวพัฒนาวันที่เก้า สำหรับเลขห้าน้อยวันที่เก้าเดือน สิบสองพศหกสิบเจ็ดมีหกสามเก้าศูนย์เจ็ดแปด เลขสองตัวก็จะมีหกสามสามเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดกับศูนย์หกนนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
ถูกครับเลขระว่างตัวนี้มันมักออกผมผมจับเวลายากไหม
ค่ะ
ยังได้นาฬิกาจับเวลามาอยู่
อืมอืม
เป็นเลขระว่างแค่ตัวเดียวครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางค่ะ ให้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อลีนะคะพ่อลีเพิ่นให้ทั้งลาวพัฒนาวันที่เก้านะคะ วันที่เก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดหรือ ฮานอยนะคะฮานอยวันที่เก้า ธันวาคือกันนะคะ อันที่จริงเลขลาวพัฒนานี่วันที่เก้าปล่อยไปแต่มื้อวานแล้วบางท่านบางคนก็บ่เห็นคลิปนะคะ นนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ คลิปไม่เต็ม แนวทางของพ่อลีลาวพัฒนาดูตรงนี้ลาวพัฒนาหกสามสาม แปดห้าสองนะคะ เลขสองตัวจะมีหกสามกับสามสามกับแปดห้ากับห้าสองนะคะลาวพัฒนาวันที่เก้าเดือนสิบสองพศหกสิบเจ็ดนะคะ อ่ะต่อมานี่ก็จะเป็นลาวพัฒเอ่อเป็นฮานอยนะคะฮานอยหกสามเก้า ศูนย์เจ็ดแปดนะคะตัดให้หกสามสามเก้าศูนย์เจ็ดกับเจ็ดแปด เพิ่มอีกตัวหนึ่งคือศูนย์หกนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางฮานอยวันที่เก้าเดือนสิบสองพศหกสิบเจ็ดคือกันนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อลีลาวพัฒนากับฮานอยนะคะ